ในช่วงสิ้นปีแบบนี้จะเห็นได้เลยว่าหลาย ๆ แบรนด์หรือว่าหลาย ๆ ธุรกิจนั้นเขาออกมาจัดโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 หรือไม่ก็ลด 50%เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขาย ซึ่งถ้าใครที่เป็นสายช็อปนั้นก็คงจะถูกใจอยู่ไม่น้อย แต่สงสัยไหมคะว่าจริง ๆ แล้วโปรโมชั่น 2 ตัวนี้มันก็แอบคล้ายกันนะ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไรล่ะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ท่านผู้ชมกันค่ะ
ซื้อ 1 แถม 1 การตลาดแบบนี้ในทางจิตวิทยา ลูกค้าจะมองว่าเหมือนได้สินค้าฟรีอีก1ชิ้น จุดประสงค์ของโปรนี้นั้นก็คือ ต้องการให้ลูกค้าตุนสินค้าในปริมาณที่มาก จะใช้ได้ดีกับสินค้าประเภทของกินของใช้ ที่เก็บไว้ได้นาน หรือกับกลุ่มลูกค้าที่มั่นใจในตัวสินค้าหรือแบรนด์นั้นๆ ผลพลอยได้นั่นก็คือ หากลูกค้ามีแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอยู่ในบ้านเป็นจำนวนมาก จะทำให้ระหว่างนั้นลูกค้าจะหันไปซื้อสินค้าประเภทเดียวกันแต่เป็นแบรนด์อื่นนั้นเป็นไปได้ยากทำให้ตัดยอดขายของคู่แข่งได้ ลดราคา 50% คำว่าลดราคานั้นเป็นคำที่ทรงพลังมาก เวลาที่เราได้ยินเราจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่า ซึ่งเป้าหมายของการลดราคานั้นไม่ใช่แค่การสร้างรายได้อย่างเดียว แต่เป็นการหาลูกค้าใหม่ไปด้วยในตัว โปรโมชั่นนี้มักจะใช้ในสินค้าอุปโภค เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าคุณภาพดี เป็นแบรนด์ที่คนรู้จัก ซึ่งโปรโมชั่นเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องของความรู้สึกของลูกค้า ถ้าเทียบกันในแง่สถิติแล้ว เคยมีการทดสอบจากต่างประเทศที่ส่งอีเมลสินค้าให้ลูกค้าเลือกระหว่างลด 50% กับซื้อ 1 แถม 1 ปรากฏว่ามีคนสนใจในโปรโมชั่นลด 50% มากกว่า เนื่องจากลองเทียบแล้วแม้ราคาอาจจะเท่ากัน แต่ราคาที่ต้องจ่ายต่อครั้งนั้นลดไปถึง 50% นับว่าเป็นการจ่ายที่น้อยกว่า การตัดสินใจซื้อจึงง่ายมากขึ้น แต่ทั้งหมดนี้นั้นก็เป็นแค่เพียงการทดลอง นอกจาก 2 โปรโมชั่นนี้แล้ว ก็ยังมีการตลาดอีกหลายรูปแบบ ที่ควรนำมาใช้ร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการขายได้มากยิ่งขึ้น